สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่อง Ninnin_Penin นะคะ วันนี้จากที่เห็นการแต่งตัวแล้วนั้นก็น่าจะรู้ว่าคือวันลอยกระทงค่ะ ใช่แล้ววันนี้เราก็ ประกวดนางนพมาศค่ะ ซึ่งชุดก็คือถอดแบบมาจากพุตตานนะคะ ซึ่งก็เป็นสาวชาวบ้าน ดังนั้นชุดเราก็จะเป็นชุดที่น่าจะชิลที่สุดของการประกวดนะคะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเข้าไปดูงานในโรงเรียนกันจ้า
สโลแกนของหนูคือ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกเนเน่ว่านินนิน อะไรนะ มันเรียกเนเน่ว่านินนิน แย่มาก
อ่า เย่ มันแบบ
มึง
หน้าใหญ่มาก
มึงไม่ใช่อะไรมันเนียนจน
เอ
glitter กูไม่มีเลย
อ
glitter กูเต็มหน้าเลยมันไม่ได้เห็นเลยโอ้โห
ระหว่างที่ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านของพวกเรานะคะกำลัง
แย่
น้องน่ารักกว่ามึงอีกอะ
รวบรวมคะแนนของผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบสี่หมายเลข
พี่พี่จะเล่นเนเน่แต่ว่ามัน
นะคะ ระหว่างนี้
มันรักเพื่อนอะเนาะ
เชิญทุกคน
ตอนนี้เราก็ มาอยู่กันที่คอนโดของเรานะคะ หลังจากที่ ไปโรงเรียนไปลอยกระทงที่โรงเรียนแล้วก็แต่งร่างจ้า จากชาวบ้านก็เข้าวังแล้วเรียบร้อย ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็มาเดินดูก็คือคอนโดเราเขาแบบว่าจัดงานมีปาโป่งอะไรพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูงานกันจ้า
ชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอกลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ฉันจะอยู่อย่างไร ฉันจะต้องขาดใจ ใจสลาย ลิขิตฟ้าลิขิตใจ ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน คู่ใจ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้นเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องจับหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าเลยใครจะเลยร่วงรู้ อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอทุกครั้งไป ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้องการ ขอเสียงประมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ น่ารักมาก อายุกี่ขวบ
ร้องเพลงอะไรลูก We Are the World ว้าว
มันจะได้รับ
We Are the World
เลยนะคะ แล้วก็ สวยมากทุกคน
มีรางวัลทุกอันบอกได้เลย
เสร็จแล้วก็คือเราเมื่อกี้อุ้ย อีกแล้วอ่ะจะมีทุกคลิปเลยที่กระตุกนะคะ ก็เมื่อกี้เราไปร้องเพลงมาเพราะเขาเปิดให้ร้องเพลงใช่ไหมเออขึ้นไปร้องเพลงมาจ้ะ ใช่ แล้วเสร็จแล้วเราก็มา ลอยกระทงกันค่ะ ปีนี้ลอยเป็น เขาเรียกกระทงอะไรกระทงเหมือนคล้ายๆอาหารบาร์ ใช่ แล้วก็ตอนที่อยู่โรงเรียนก็ลอยกระทงที่เป็น กระทงเปลือกข้าวโพดนะคะ ก็คือไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ ใช่
ร้อยกว่าตัวเราเหลือแค่
และอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเกมปาโป่งจับไข่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ เดี๋ยวเราน่าจะไปหาอะไรกินแล้วก็ขึ้นห้องกันจ้า ลอยกระทงนี้เราก็มีสามคำให้กับงานลอยกระทง ซึ่งเอามาจากตอนที่ ไป ประกวดนางนพมาศเมื่อเช้านะคะ ซึ่งคลิปสดๆเลยก็คือ ซองเปรียงซองไซ ด้วยพรหมลิขิตค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วก็ไปดูพรหมลิขิตกันค่ะ ใช่เมื่อเช้าก็คือแต่งตัวเป็นพุตตานะจ๊ะ อ้าวพ่อแม่หายไปไหน อันนี้ก็คือใช้มือข้ามให้เรา
โอเคนะ มาเราเหลือกันแค่สองตัวแล้วตอนนี้
อร่อยมากทุกคน ชื่อร้าน Sandwich Lover นะคะ
มีหลอกมีหลอก
อ้าวไม่ใช่ ชื่อ Station Sandwiches and Snack ค่ะ
ผู้ท้าชิงหนึ่งเดียวของเรานะหนุ่มหล่อ
ได้ยินเสียงเราไหม
ดูซิว่าจะชนะสาวๆได้ไหมหยุดแล้วเรียบร้อยไม่น่าพูดเลย
อร่อยมาก ก็ลอยกระทงปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขก็ได้ลอยกระทงกับครอบครัวเพื่อนแล้วก็คนที่เรารักนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่เพลินๆทำให้ทุกคนแบบว่าดูแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย